CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ10 แผนใหม่ meta ใน patch 4.4.1 นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับก็จะมารวบรวมแผนใหม่นะครับ meta ที่หลายคนชอบใช้นะครับเป็นแผนยอดนิยมใน patch 4.4.1 นี้นะครับบอกเลยว่าในคลิปนี้มีแผนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูว่าแต่ละแผนจะสวยขนาดไหนนะครับไปดูแผนแรกเลยตัวนี้แผนใหม่มาเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบเปิดวง gaming แนะนำทีมนี้เลยเทคนิคหลักเป็น Quick Counter จะจ่าเลยครับลาแผน 146ก็ไปที่จัดสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ให้พวกเราตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับลาแผน 146 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4132 นะครับ ตรงนี้ครับเป็นหลัง 4 มีกลางรับอยู่ทางขวาครับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลแล้วก็2ฝั่งเป็นปีกต่ำแล้วก็ CF คู่นะครับนี่เป็นแผนใหม่มาเลยแล้วก็ลักษณะการยืนแบบนี้หลายคนชอบใช้รวมกับผมด้วยนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลากแผน 146 สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไปดู 4213 ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็นเอาไวละแผน1 113 ครับก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เบติมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลยที่ทวีปยุโรป ตามหาลีกสกอตนะครับกดเข้าไป ก็เลือกที่สโมสรดันดียูไนเต็ด FC รหัสแผน 113 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4213 นะครับตรงนี้เป็นสตีฟิลคู่นะครับปีกสูง2ข้างกลางรุก 1 ตัว CF นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 113 สโมสรดันดียูไนเต็ด FC ครับไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 4-2-3-1 นะครับที่กลางกับกลางลุกกลางกับCF จะยืนสูงกว่าปีกนะครับวันนี้เทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน 1911กูที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีสวิตครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องสโมสรที่ 11 รหัสแผน 1911 กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับเป็นหลัง4กลางรับฝั่งซ้ายนะครับเซนเตอร์ฟิลฝั่งขวาแล้วก็สองฝั่งจะเป็นปีกต่ำนะครับโอเคนะครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน 1911 ครับพี่น้องไปดู4-3ที่เข้ามาใหม่นะครับแผนนี้ จะเป็นกลางที่ถ่างออกมานิดนึงนะครับจากกระจุกหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball นะครับหรือจะใช้ long ball counter ก็ได้ครับรหัสแผน 4112 ก็ไปที่ตาสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาลีกเกาหลีใต้ครับ แล้วก็ เลือกที่สโมสรสุดท้ายเลยรหัสแผน 4112 ก็ดันไปแบกกลับ โอเคนะครับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-3-3 ครับปกติแล้วแผนนี้จะ หุบเข้ามาแบบนี้แต่ตัวนี้จะถังมาได้หนึ่งครับเป็นลองเล่นนะครับคุณ จะติดใจนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball รหัสแผน 41 12 ครับพี่น้องไปดู 4-2-1-2 กันบ้างครับตัวนี้เป็น 4-2-1-2 ที่มีหน้าต่ำ1ตัวครับเป็นแผนใหม่หมาดๆที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เลยรหัสแผน 1 14 15ก็ที่จะสโมสร เบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับลีกตุรกี แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ 15 ตรงนี้นะครับรหัสแผน 1 14 15 ก็ดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-2 นะครับหลัง4กลางรับ2นะครับดูหน้าคู่นะครับพี่น้องจะเป็นหน้าต่ำซึ่งสัปดาห์นี้ก็อยู่ทีมนี้นะครับจะมีอยู่หลายทีมด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอ ลักษณะการยืน แตกต่างกันไปครับสำหรับ 4-2-2 ตัวนี้แทคนิคหลักเป็น long ball หรือใช้ long ball counter ก็ได้ครับรหัสแผน 1 14 15 ครับพี่น้อง ไปดูแผนนี้นะครับหลัง 3 ที่บอกเลยโคตรจะแน่นนะครับกลางโคตรดีเทคนิคหลักเป็นเอาไว้รหัสแผน 4 3 20กูที่ทัศโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ ตัวนี้นะครับ J League Division 2ครับ ข้างล่างสุดเลยครับสโมสรเรโซคุมาโมโตรหัสแผน 4 3 20 กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3331 นะครับแผนนี้กลับมาแล้วนะครับพี่น้อง หลัง 3 กลางโคตรแน่นครับ3ตัวแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ปีกต่ำสองข้างกลางรุก 1 ตัว CF 1 ตัวครับเทคนิคเอาไว้ละแผน 4-3-20 สโมสรเลโซคุมาโมโตะครับ ไปดูตัวนี้ meta สุดๆเลยนะครับอยู่ทีมนี้นะครับพี่น้องถ้าใครสายต่อบอลใช้เลยครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 3-30 ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็เลือกที่ลีกเม็กซิโกครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรนี้นะครับ สโมสรที่ 10 ลาดแผน 3-30 ก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-3-1-2 นะครับหลัง 4 หน้าคู่ แล้วก็แผนนี้ meta เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game ลาดแผน 3-30 นะครับไปดู 4-2-2 ที่ปีกต่ำ2ข้างครับกลางรับ 2 ตัวนะครับพี่น้องอยู่ทีมนี้นะครับลาดแผน 1-16-2 ก็ไปที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับออเทอร์ครับแล้วก็เลือกที่สโมสร FC บาเยิร์นมิวนิกกับลาดแผน 1-16-2 ก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-1-2 นะครับนี่นะครับหลัง 4 กลางรับ 2 ปีก 2 ข้างครับแล้วก็หน้าคู่ CF 2 ตัวเทคนิคหลักเป็น possession game หรือจะใช้เอาไว้ก็ได้นะครับหลักแผน 1-16-2 สโมสร FC บาเยิร์นมิวนิกครับพี่น้อง อยู่ตัวนี้นี่ครับนี่ ใครตามหาแผน 5311 อยู่ทีมนี้แล้วนะครับเทคนิคสวยด้วย possession game แล้วก็ระวังเคาน์เตอร์กับหลักแผน 2520 ไปที่ตัสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ 20นะครับ สโมสรโบคาจูเนียร์ลาดแผน 2520 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5311 นะครับหลัง 5 หน้าเดียวพี่น้องนี่เป็นแผนที่แบบคล้ายๆหอไอเฟลนะครับโอเคนะครับถ้าใครตามหาอยู่ทีมนี้นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์ลาดแผน 2520 สโมสรโบคาจูเนียร์ครับมาดู 4141 ที่ปีกจะยืนต่ำนะครับอยู่ทีมนี้อีกแล้วนะครับท่านเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ครับลาดแผน 1 14 9ไปที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกตุรกี แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ 9 ครับทราบโซสปอร์นะครับลาแผน 1 14 9 ก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปจะเป็น formation 4141 นะครับตัวนี้จะเป็นกลางรับเดียวเลยพี่น้องปีกสองข้างเหมาะมากสำหรับรับแน่นสวนกลับตึงๆครับไปลองเล่นดูครับโอเคนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาดแผน 1 14 9 สโมสรซับทับโซนสปอร์ตนะครับมาดูตรงนี้ครับ เป็น 4141 เหมือนกันครับแต่หน้าต่ำ1ตัวพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter เหมือนกันครับหลักแผน 445 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบติงครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่ เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ไฮลักเลโวไทยลีกครับ แล้วก็ตามหาสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด FC ลาแผน 445 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation 4141 ครับนี่ครับหน้าต่ำ1ตัวกลางแน่นนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ครับลาแผน 445 สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด FC ครับไปดูหลัง 3 ที่หลายคนชอบใช้นะครับหลัง 3 หน้า 3 กลางรับ 1แล้วก็มีเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กันนะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผน 1 11 16กูที่จัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ตามหานะครับซีรีส์บีเคทีครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างครับเลือกที่สโมสรเดจูเวสตาเบียครับลาแผน 1 11 16 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3133 นะครับหลัง 3 หน้า 3 กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายเป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผน 1 11 16 สโมสร SS จูเวสตาเบียครับ ไปดู 4-3-3 ที่เป็นรูปต้นคริสต์มาสครับเป็น SS 2 ตัวอยู่ทีมนี้แล้วนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ long ball ลาแผน 1 11 9ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ดูตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับตัวนี้นะครับซีวิลลี่บิคที แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับ ยูซีซัมดูเลียครับลาดแผน 1 11 9 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็นตรงนี้นะครับ formation 4-3-3 นะครับความพิเศษของแผนนี้กลางมันจะถ่างกว่าปกติด้วยนะครับเหมือนแผนสัปดาห์ที่แล้วมันจะหุบเข้ามานิดนึงแต่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำนะครับลองเล่นดูนะครับถ้าใครแบบสายทำชิ่ง one two เหมาะมากเลยนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball ครับหลักแผน 1 11 9 สโมสร UC ซัมดูเลียครับไปดู 5-2-3 กันบ้างครับตัวนี้แผนใหม่หมาดๆเลยกลางรับ 2 ตัวด้วยเทคนิคสวยด้วยนะครับ quick counter จะจ้าเลยหลักแผน 4-1-5 ไปที่จัสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียตามหาลีกเกาหลีใต้ครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่5ลาดแผน 4-1-5 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปจะเป็น formation 5-2-3 ครับเป็น5หน้า 3 แล้วก็จะเป็นกลางรับ 2 ตัวครับเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ลาดแผน 4-1-5 นะครับไปดู 4132 นะครับที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ใหม่ๆหมาดๆเลยเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับลาดแผน 2220 ไปที่จัสโมสร ไปทีม Setting ไปที่ไปถึงครับ 2 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็ตามหาลีกบราซิล แล้วก็ข้างล่างสุดเลยครับเลือกที่สโมสร SC อินเตอร์นาซิอองดาวครับรหัสแผน 2220 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปจะเป็น formation 4132 นะครับ เป็นรังสีหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ครับรหัสแผน 2220 สโมสร SC อินเตอร์นาซิอองนาวครับไปดู 4-2-2 อีกตัวหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นกลางรับ1ตัวเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กันที่เราตามหามานานเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 3114 กูที่เจ้าสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหาอเมริกันลีกครับ แล้วก็ข้างล่างเลยนะครับเลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับรหัสแผน 3114 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-2 นะครับความพิเศษของแผนนี้ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับกลางรับฝั่งซ้ายที่ฟิลฝั่งขวาที่เราตามหานะครับ แล้วก็กลางรุก2ตัว CF หน้าคู่2ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 3114 นะครับพี่น้อง มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นกลางรับ2ตัวหน้าคู่ CF 2ตัวนะครับ Quick Counter จะจ่าด้วยรหัสแผน 229คือที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกบราซิลครับแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับเลือกที่สโมสรโบตาฟุโก FR รหัสแผน 229 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2-2 ที่กลางรับ2ตัวหน้าตรงนี้นะครับคู่ CF 2ตัวนะครับโอเคนะครับตามนี้ครับสำหรับ 4-2-2 ก็มีประมาณนี้ลักษณะ การยืนแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ สัปดาห์นี้มีเยอะเลยทีเดียวครับแต่ผมมานำเสนอแค่3แผนแค่นี้นะครับโอเคไปดูแผนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับตรงนี้เป็นแผนใหม่เหมือนกันเทคนิคหลักเป็น possession game ครับรหัสแผน167ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาลีกเบลเยียมแล้วก็เลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับมิเชเลนนะครับรหัสแผน167กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5-2-3 นะครับเป็นเรื่อง5กลางรับ1ฝั่งซ้ายเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลหน้า3นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game รหัสแผน167สโมสรมิเชเลน GR ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนใหม่ meta ใน patch 4.4.1 ที่เป็นแผนยอดนิยมไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไวด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ